ต่อไปใครอยากจะดูดร.มัลลิกาเข้าไปที่แพลตฟอร์ม tuktuk.com ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดซ่ากับดร.มัลลิกามากดร.มัลลิกาก็จะหุบปากแล้วไม่พูดแล้วกูจะไปพูดในพื้นที่แพลตฟอร์มของกูเอง เอาละค่ะต่อไปนี้นะคะจะ เผชิญนะคะกับ สถานการณ์ความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะอะไรนะคะต่อไปนี้เราจะเผชิญความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะทำไมล่ะเพราะข่าวที่เราจะเริ่มต้นพูดในตอนแรกนี้เป็นข่าวที่ว่าเพื่อไทยเอื้อสสหลบหนีคดีรองประธานสภาซึ่งเป็นสสพรรคเผื่อใครอนุมัติใบลาของพิสารและพิสารก็หนีหมายศาลและไม่ได้มาขึ้นศาลและก็พรรคนี้เป็นพรรคอะไรเป็นพรรคที่นะคะคุณพิสารเป็นอดีตสสและเป็นอดีตแม่ทัพอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเป็นจำเลยในคดีตากใบล่าสุดนะคะเพื่อไทย ซึ่งถูกแต่งตั้งให้เป็นรองประธานสภาถูกแต่งตั้งให้เป็นรองประธานสภาซึ่งใครแต่งตั้งดิฉันก็ไม่ทราบนะคะแต่ที่แน่ๆหัวหน้าพรรคเผื่อใครชื่อว่าตุ้งติ้งสดิ้งศรีค่ะ ค่ะหัวหน้าพรรคเผื่อใครชื่อว่าตุ้งติ้งสดิ้งศรีค่ะและล่าสุดนั้นตุ้งติ้งสดิ้งศรียังไม่รู้4รู้8ค่ะนั่นก็คือว่าการเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองแล้วปล่อยให้สสของตัวเองซึ่งตัวเองเป็นคนแต่งตั้งไปเพื่อดำรงตำแหน่งสสและก็มีการเอาชื่อของคนนี้ไปอยู่ในบัญชีรายชื่อของสสซึ่งตัวเองเป็นหัวหน้าพรรค ตัวเองจะไม่รู้4รู้8ไม่รู้เหนือรู้ใต้รู้ตกรู้อะไรไม่ได้เลยนะคะเพราะหัวหน้าพรรคจะต้องรับผิดชอบลูกพรรคเท่ากับว่าหัวหน้าพรรคกระทำความผิดและขาดจริยธรรมอย่างร้ายแรงนั่นคือไม่ได้มอบตัวลูกพรรคของตัวเองซึ่งเป็นสสและแถมยังเป็นผู้ต้องหาคดีตากใบผู้ต้องหาคดีตากใบถึงแม้ว่าศาลยังไม่ตัดสินว่าเขาผิดจริงหรือไม่แต่ก็เป็นผู้ต้องหาคดีตากใบดังนั้นตุ้งติ้งสดิ้งศรีซึ่งในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นอะไรอีกเป็นหัวหน้าพรรคเผื่อใครได้มีการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ทั้งสองอย่างหนึ่งละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งประธานบอร์ดตำรวจไม่มีการตามล่าตัวสสพรรคเผื่อใครไปขึ้นศาลตามที่มีการออกหมายจับคดีตากใบสองละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามที่ตัวเองเป็นหัวหน้าพรรคเผื่อใครแต่ปรากฏว่าละเว้นการปฏิบัติเพิกเฉยต่อการที่เอาสสไปขึ้นศาลหรือว่ามีการอนุมัติไม่มีลายมือลายเซ็นอะไรเลยที่จะอนุมัติให้สสคนนี้ไปดำเนินถูกดำเนินตามคดีตามปกติของศาลสถิตยุติธรรมเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วก็คือว่ามีความสิทธิ์มีความผิดทั้งสองข้อหาสวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้พณท่านผู้นำของประเทศมีความผิดทั้งสองข้อหา ข้อหาที่เป็นประธานบอร์ดตำรวจ แล้วไม่กำชับและไม่ได้ออกคำสั่งให้ตำรวจทั้งประเทศล่าตัวผู้ต้องหาหมายศาล นั่นคือพลโทหรือพลตรีหรือพลอะไรพลเอกพิสารซึ่งเป็นสสพรรคเผื่อใครพลเอกพิสารก่อนหน้านี้เขาจะเป็นใครก็ตามแต่เขาจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทกับทักษิณแซ่อวยหรืออะไรก็ตามแต่แต่ตอนปี 47 เขากระทำความผิดโดยการที่ ประมาทเลินเล่อหรือมีการบัญชาการจนเกิดเหตุความตายของพี่น้องประชาชนพื้นที่ที่อำเภอตากใบหลังเหตุการณ์กรือเซะ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเขาเป็นผู้ต้องหามาหลายปีแต่ทีนี้บังเอิญว่าหมายของศาลเพิ่งออก เพราะว่าอะไรเพราะตำรวจเพิ่งที่จะส่งสำนวนให้กับอัยการเมื่อประมาณเดือนเมษายนที่ผ่านมาอัยการแถลงว่าเมื่อตำรวจช้าอัยการก็ช้าไปด้วยอัยการเพิ่งส่งคำสั่งฟ้องไปสู่กระบวนการศาลศาลได้รับคำสั่งฟ้องจากอัยการแล้วก็เห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมด7คน หนึ่งในนั้นคือพลเอกพิสารและพลเอกพิสารปรากฏมีตำแหน่งแห่งหนอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรเพราะเป็นสสพรรคเพื่อใครเป็นสสพรรคเพื่อใครของคุณหนูตุ้งติ้งสดิ้งสีนั่นเอง ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะก็จะเป็นความเสียหายของประเทศชาติและเป็นความเสียหายของจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีคนค้นพบใบลาของพลเอกพิสารซึ่งเป็นจำเลยคดีตากใบว่าทำไมเขาหายไปแล้วก็เกิดมาจากการที่อะไรปรากฏค้นพบใบลาของพลเอกพิสารซึ่งเป็นสสพรรคเพื่อไทยในสภาผู้แทนราษฎร ใบลาของพลเอกพิสารเขียนมาปรากฏว่าคนที่อนุมัติไม่ใช่ประธานวันนอร์ คนที่อนุมัติใบลาไม่ใช่ประธานวันนอร์ เพราะถ้าเกิดคนที่อนุมัติใบลาเป็นประธานวันนอร์ประธานวันนอร์อาจจะกลับจังหวัดยะลาไม่ได้ อาจจะกลับจังหวัดยะลาไม่ได้ ทำไมล่ะ ปรากฏว่าเพราะว่าประธานวันนอร์ บ้านอยู่จังหวัดยะลาซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีปัญหา3จังหวัดชายแดนค่อนข้างเยอะ ปรากฏว่าคนที่อนุมัติใบลาเป็นผู้ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาปฏิบัติหน้าที่แทนประธานสภาชื่อว่าสสพรรคเพื่อใครสสพรรคเพื่อใครสสคนนี้เป็นสสเชียงราย ชื่อว่าอะไรนะสสเชียงรายชื่อว่าอะไรนะ พิเชษ สสพิเชษเชื้อเมืองผ่านสสพิเชษ เชื้อ เมืองพานเป็นคนอนุมัติใบลา ในฐานะเป็นรองประธานสภาปฏิบัติหน้าที่แทนประธานสภาผู้แทนราษฎร เมื่อมีสสคนหนึ่ง ยื่นใบลา เพื่อที่จะเดินทางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ปรากฏว่ารองประธานสภาปฏิบัติหน้าที่แทนประธานสภาได้อนุมัติโดยแจ้งว่าการลาประชุมของพลเอกพิสารสสพรรคเพื่อไทย เป็นสิทธิของสสที่จะยื่นใบลามาเมื่อยื่นมาก็อนุมัติให้ลาไปเมื่อเขาลาก็ต้องให้เขาลานี่คือคำพูดของรองประธานสภาที่ไม่รู้สี่รู้แปด ไม่รู้หน้ารู้หลัง ไม่รู้เผือกรู้มัน ไม่รู้สันรู้ไส้และให้ลาไปโดยที่ปัจจุบันสสคนนี้ลาแล้วลาเลยลาแล้วลาขาดและได้ลาหายไปโดยที่ ประธานบอร์ดตำรวจชื่อตุ้งติ้งสดิ้งศรีหรือแพทองธาร มาดามแพเป็นประธานบอร์ดตำรวจมาดามแพ ยังมิได้มีการประกาศให้ตำรวจตามล่าตัวผู้ต้องหารายนี้ ขณะที่ศาลได้มีการ อนุมัติเอกสารให้ไปตามล่าหาตัวผู้ต้องหารายนี้โดยแจ้งไปที่ตำรวจและแจ้งไปที่ อัยการและแจ้งไปที่สภาผู้แทนราษฎรว่าให้นำตัว ไปขึ้นศาลปรากฏสภาผู้แทนราษฎร นิ่งและก็เฉยเลยบอกว่าเขาลา และรองประธานสภาบอกว่าก็เขาลา และประธานสภาก็บอกว่าเขาก็ลา สรุปเลยไม่มีใครรับผิดชอบว่าผู้ต้องหาคดีตากใบ ซึ่งจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวในอนาคตหรือไม่ ป่านนี้ยังหาตัวไม่เจอท่านผู้ชมฉันไม่รู้จักว่าพลเอกพิสารเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเป็นใครเป็นอดีตตำแหน่งอะไรแต่รู้แค่ว่าคนนี้เป็นผู้ต้องหาหมายเลขต้นๆ ที่ศาลจะต้องเอาตัวมาขึ้นศาลส่วนเขาจะทำผิดหรือไม่อย่างไรเขายังไม่ขึ้นศาลจึงยังไม่รู้แต่ศาลออกหมายจับ ออกหมายเรียกไม่มาออกหมายจับ พร้อมกับผู้ต้องหาอีกประมาณ 5-6 คนแล้วอีก 5-6 คนนั้นก็หนีเช่นกัน พรรคการเมืองนี้มีหัวหน้าชื่อแพร ชื่อมาดามแพรหรือคุณหนูสมทรง หรือเรียกอีกทีว่าอึ่งไข่หรือว่าเรียกอีกก็ได้ว่าตุ้งติ้งสดิ้งศรีมีการ ทำหนังสือเป็นหลักฐานหลักการและไม่ได้มีการ ประกาศอย่างเป็นทางการและไม่ได้เป็นการพูดอะไร ว่าควรที่จะต้องเอาตัวไปขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรมหรือไม่ตุ้งติ้งสดิ้งศรีตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ยังไม่ได้พูดอะไรเลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มีคนพูดหนึ่งคนนั่นคือหนึ่ง รองประธานสภาที่เป็นสสพรรคเพื่อใคร พี่เชษฐ์เชื้อมงพานบอกว่าก็เขาลามาฉันก็ให้ลาไป ขณะเดียวกันอีกคนที่พูดคือ คนที่รับหน้าที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม คนนั้นคือภูมิธรรมเวชยชัย พูดออกมาแบบสะบัดใส่สื่อมวลชน ที่กระทรวงกลาโหมโดยบอกว่า ก็จะไปหาตัวเขาเจอได้ยังไงในเมื่อเขา ก็คือตัวของเขา เราไม่ได้ไปผูกขาติดเขาเราไม่ได้รู้ว่าเขาไปไหนดังนั้นการที่เขาจะไปไหนเราก็จะไม่รู้ได้หรอกดังนั้นเรื่องนี้อย่าไปสนใจสนใจเรื่องน้ำท่วมก่อนไหมสนใจเรื่องประเทศชาติก่อนไหมสนใจประชาชนก่อนไหมสนใจประชาชนก่อนไหมสนใจประชาชนก่อนไหมฉันเพิ่งรู้ว่ารัฐบาลชุดนี้และรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพิ่งจะมาสนใจประชาชนเพิ่งจะมาสนใจน้ำท่วมหลังจากที่มึงไม่สนใจตอนที่มีการน้ำท่วมแม่สายมึงก็ไม่สนใจ เพิ่งจะมาสนใจตอนที่พลเอกพิสารหายตัวไปสนใจเรื่องที่พลเอกพิสารหายตัวไปไม่สนใจเรื่องน้ำท่วมตอนที่สสพรรคเพื่อใครเป็นผู้ต้องหาหมายจับหายตัวไปเพิ่งจะมาบอกว่าอ๋อเป็นเพราะว่าเราเนี่ย พอดีสนใจเรื่องน้ำท่วมมากกว่าเพราะฉะนั้นดิฉันจึงอยากจะบอกว่าอะไรหนึ่ง ถ้านายกรัฐมนตรีไม่สั่งการตามที่ตัวเองมีหน้าที่เป็นประธานบอร์ดตำรวจนายกรัฐมนตรีจะโดนข้อหา157เพราะว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพิกเฉยต่อการบังคับบัญชาต่อตำรวจทั้งหมด 300,000 นายเพื่อที่จะไปเอาตัวผู้ต้องหาหนีคดีนั้นมาขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรม ข้อที่2เพราะว่านายกรัฐมนตรีนั้นเป็นประธานบอร์ดตำรวจแปลว่าสูงสุดของตำรวจคือประธานบอร์ดตำรวจเป็นประธานกรรมการตำรวจโดยตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แม้ว่านายกรัฐมนตรีชื่ออะไรคุณก็คือใช้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นประธานบอร์ดตำรวจเป็นหัวหน้าของตำรวจทั้งหมด 300,000 นาย ดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่รู้4รู้8รู้สระแอดอะไรเลยขอจงรู้ไว้ว่าคุณเป็นผู้บังคับบัญชาของตำรวจประมาณ 300,000 นายถ้าคุณไม่ได้ออกแอดไซน์อะไรต่างๆเพื่อที่ไปจับผู้ต้องหาตามหมายจับเอาไปขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรมแปลว่าคุณละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดนข้อหามาตรา157ข้อที่3ในฐานะที่คุณเป็นหัวหน้าพรรคเผื่อใครเป็นหัวหน้าพรรคเผื่อใคร ไม่ใช่เพราะคุณเป็นแพทองแท้หรือแพทองธารแต่คุณเป็นหัวหน้าพรรคเผื่อใครตำแหน่งหัวหน้าพรรคมีความรับผิดชอบมีระเบียบวินัยกล้าหาญอดทนนั่นก็คือคุณจะต้องมีการบังคับบัญชาและมีข้อประชุมและอะไรต่างๆในกรรมการบริหารพรรคว่าจะต้องมีการส่งตัวสสผู้นี้ให้กระบวนการยุติธรรมเพื่อเป็นบรรทัดฐานของกระบวนการยุติธรรมของประเทศชาติเป็นเยี่ยงอย่างเป็นเยี่ยงอย่างเป็นเยี่ยงอย่างในฐานะที่ตัวเองเป็นหัวหน้าพรรคเผื่อใคร ข้อที่3เพื่อให้คุณ สร้างบรรทัดฐานว่ากระบวนการยุติธรรมของประเทศจะไม่ใช่กระบวนการยุติธรรมเหมือนกับกรณีที่พ่องมี2มาตรฐานกระบวนการยุติธรรมของประเทศกับพ่องกับแป้งเหมือนกับที่พ่องไปอยู่ชั้น14พ่องเป็นเทวดาอยู่คนเดียวก็พอแล้วมึงไม่ควรที่จะให้พลเอกพิสารเป็นเทวดาอีกผู้หนึ่งปัจจุบันนี้คุณกำลังสร้างมาตรฐาน2มาตรฐานในสังคมไทยทั้งที่ใครต่อใครต่อใครต่อใครเขาไม่เคยทำ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำคนไหนเพราะมีมาตรฐานเดียว แต่คุณกำลังสร้าง2มาตรฐาน3มาตรฐานในสังคมไทยเริ่มต้นตั้งแต่เอาพ่องไปอยู่ชั้น14แล้วบอกว่าพ่องเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยและปัจจุบันนี้ชั้น14ก็กำลังจะชิบหายวายป่วงปัจจุบันนี้คุณสร้างมาตรฐานให้พ่องมี2มาตรฐานในสังคมไทยพ่องไม่ต้องติดคุกพ่องอยู่ชั้น14พ่องมึงมีบารมีและพ่องมึงก็แต่งตั้งรัฐมนตรีมาเดินตามตูดคุณและพ่องก็ตั้งคนที่ติดคุกไปแล้ว2ปีมาเดินเป็นรองประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเดินตามคุณเดินตามตูดคุณ เดินตามตูดคุณ ดังนั้นโดยสรุปเลยก็คือว่า พ่องและคุณกำลังสร้างสองมาตรฐานค่ะ ทุกคนเข้าใจได้ว่าพ่องเป็นเทวดา แต่ประชาชนคนไทยรับไม่ได้ถ้าเกิดพ่องเป็นเทวดาคนเดียวก็ยังรับไม่ได้แล้ว แต่คุณซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้กำลังจะให้ผู้ต้องหาหนีคดี และเป็นคดีที่ sensitive ใน3จังหวัด sensitive ใน3จังหวัด กลายเป็นคนที่หนีหมายศาลจนกระทั่งหมดอายุความ 25 ตุลาคมนี้กำลังจะหมดอายุความแล้ว ข้อที่ 7 คือว่าข้อสุดท้ายที่จะพูด ข้อสุดท้ายที่จะพูดคือว่า พ่องเป็นชนวนของการเกิดเหตุในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อปี 2547 พ่องอำมหิตเหี้ยมโหดและกำลังจะต้องขึ้นศาลโลกในเรื่องเกี่ยวกับกรือเซะและตากใบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพ่องสร้างบาปสร้างกรรมสร้างความอำมหิตตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นคุณซึ่งเป็นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแม้ไม่รู้4ไม่รู้8แต่คุณจะรู้กฎหมายบ้างว่า คุณไม่ควรจะสร้างมาตรฐานอำมหิตแบบพ่องและคุณไม่ควรจะสร้างและไม่ควรจะทำตัวให้เป็นผู้นำซึ่งก่อชนวนอีกครั้งหนึ่งในพื้นที่ภาคใต้ คุณไม่ควรจะเป็นผู้นำที่สร้างชนวนใหม่เกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งต่อสันสืบสันดานจากพ่อง เพราะว่าศาสนากรภาคใต้มันเป็นพื้นที่เกี่ยวกับศาสนาเป็นพื้นที่เกี่ยวกับความมั่นคงของชาติมันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนและเซนซิทีฟมึงไม่ควรจะเอาตัว เป็นชนวน ในการที่จะทำให้เหตุการณ์ตากใบซึ่งเป็นคดี ที่กำลังจะโดน สิ้นสุดคดีความเพราะว่าผู้ต้องหาหนีหมายศาลจนรอดนั้นเนี่ยกลายเป็นชนวนให้เกิดระเบิดและทำให้ประชาชนไม่ปลอดภัยอีกครั้งหนึ่ง พอจะเข้าใจไหมคะ ฟังแล้วพอจะเข้าใจไหม ฟังแล้วพอจะเข้าใจไหม อ่ะ ให้เวลาดูดคลิปนี้ไปลงตอนนี้เลย ดูดไป3 2 1ดูดค่ะดูดไปเลยเมื่อกี้ดูดไปเลยดูดไปให้ถึงโลกพระจันทร์ให้ไปถึงดาวอังคารดูดให้ไปถึงนิตยสารไทม์ดูดให้ไปถึงนิตยสารต่างประเทศทุกนิตยสาร รู้ขนาดนี้แล้วยังจะเอาขึ้นปกนิตยสารเป็นผู้นำแห่งอนาคตหมดอีกหรือไม่